เรียนคณะกรรมการประเมินเพื่อขอมีและเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน กระผมนายกิตรัตน์ผู้เสมตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะโรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูลสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ข้าพเจ้าสำเร็จหลักสูตรการศึกษาระดับปริญญาตรีโปรแกรมวิชาเอกการศึกษาพิเศษจากคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลก ขอประเมินเพื่อมีและเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการโดยข้าพเจ้าได้มีการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง การปฏิบัติงานอย่างเป็นขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ข้าพเจ้าขอนำเสนอบริบทของสถานศึกษาเพื่อให้คณะกรรมการทุกท่านได้รับทราบดังนี้ โรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูลสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยมีภารกิจในการจัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านสติปัญญาและบุคคลออทิสติกตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบ คน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน ภายใต้การบริหารจัดการของนายอรรถพลบัวชุมผู้อำนวยการโรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูลท่านปัจจุบัน โรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูลตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบแปด หมู่ สาม ตำบลมะขามสูง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก มีเขตพื้นที่บริการทางการศึกษาครอบคลุมจังหวัดต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง จังหวัดพิษณุโลก สอง จังหวัดตาก สาม จังหวัดเพชรบูรณ์ สี่ จังหวัดสุโขทัย ห้า จังหวัดกำแพงเพชร และ หก จังหวัดอุตรดิตถ์ โรงเรียนได้เปิดทำการเรียนการสอนให้กับนักเรียนทั้งประเภทอยู่ประจำและไปกลับ สำหรับหลักสูตรการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียน โรงเรียนได้มีการปรับหลักสูตรการศึกษาจากหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ไปสู่หลักสูตรการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ โดยมีการใช้แผนเปลี่ยนผ่านทางการศึกษาหรือ Transition Plan เข้ามา โดยมีการประชุมร่วมกันระหว่างผู้ทรงคุณวุฒิ ครู นักเรียน ผู้ปกครอง เพื่อให้ทราบความต้องการของนักเรียนอย่างแท้จริง ในการจัดการเรียนการสอน เรามีการปรับหลักสูตร และวิธีการวัดผลประเมินผล ให้ตรงตามศักยภาพของนักเรียน เนื่องจากข้อจำกัด ทางด้านการเรียนของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านสติปัญญาและบุคคลออทิสติก โรงเรียนจึงจำเป็นต้องมีการปรับหลักสูตร เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากสถานศึกษา ให้เป็นครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ งานอาชีพพฤกษาศิลป์ ซึ่งเป็นงานอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการจัดดอกไม้สด ดอกไม้แห้ง และการจัดจีบผ้าตกแต่งสถานที่ต่างๆ ซึ่งเป็นหนึ่งใน ยี่สิบหก งานอาชีพที่โรงเรียนได้จัดให้กับนักเรียน ซึ่งนักเรียนสามารถเลือกเรียนได้ตามความต้องการของตนเอง จากสภาพปัญหาที่มีการจัดการเรียนการสอน พบว่า นักเรียนบกพร่องทางด้านสติปัญญาและและนักเรียนออทิสติกมีข้อจำกัดทางด้านการเรียนรู้ ไม่สามารถปฏิบัติงานได้ตามขั้นตอน นักเรียนไม่สามารถวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดจากการเรียนรู้ได้ ทำให้ครูผู้สอนจึงนำผลการสอนไปวิเคราะห์ และดำเนินการแก้ไขปัญหานักเรียน ดังรายละเอียดดังนี้ ปัญหาที่ข้าพเจ้าได้พบในการจัดการเรียนการสอนงานอาชีพพฤกษาศิลป์ เป็นการจัดดอกไม้ในกระเช้าดอกไม้ ปัญหาที่พบคือนักเรียนไม่สามารถเลือกดอกไม้ที่มีลักษณะแตกต่างกันนำมาจัดรวมกันให้เป็นรูปทรงในกระเช้าได้ นักเรียนไม่สามารถปฏิบัติกิจกรรมการเรียนอย่างเป็นขั้นตอน และเลือกใช้อุปกรณ์ในการจัดดอกไม้ไม่ถูกต้อง ข้าพเจ้าจึงได้แก้ไขปัญหาโดยการที่ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ สิ่งที่ทำให้ข้าพเจ้าได้บรรลุผลในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ใช้กระบวนการ Active Learning เข้ามาในการจัดการเรียนรู้ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง พร้อมกับครูผู้สอน ซึ่งทำหน้าที่เป็น Job Coach หรือผู้แนะแนว การจัดงานอาชีพให้กับนักเรียนเป็นผู้คอยแนะนำ เป็นผู้คอยดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียน และได้นำกระบวนการและเทคนิค สาม อาร์ สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านสติปัญญามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้คือ หนึ่ง Repetition การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนต้องจัดแบบซ้ำๆย้ำทวนให้กับนักเรียนทุกชั่วโมง เพื่อนักเรียนเกิดองค์ความรู้และความรู้อย่างมั่นคงและถาวร สอง Relaxation การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต้องจัดให้นักเรียนรู้สึกผ่อนคลาย ไม่เครียด มีความเป็นกันเองกับนักเรียน นักเรียนสามารถสอบถามจากครูผู้สอนได้ตลอดเวลาในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และ สาม รูทีน ต้องสอนเป็นประจำสม่ำเสมอ ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนบทเรียน เราจะเปลี่ยนหน่วยการเรียนรู้ แต่เราจะต้องสอนนักเรียนให้เกิดความรู้ในเรื่องเดิมๆอย่างต่อเนื่อง และให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติอย่างแท้จริง จะทำให้นักเรียนเกิดองค์ความรู้และสามารถปฏิบัติงานได้ ผลลัพธ์การเรียนรู้และผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง หลังจากที่ข้าพเจ้าได้แก้ไขปัญหา โดยการใช้เทคนิคกระบวนการ Active Learning และกระบวนการการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคนิค สาม อาร์ มาใช้ ทำให้นักเรียนเกิดผลการเรียนรู้ตามจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้ นักเรียนสามารถปฏิบัติกิจกรรมการเรียนการสอนได้ และทำกิจกรรมปฏิบัติการเรียนการสอนสร้างผลิตภัณฑ์และชิ้นงานจากฝีมือของตนเองได้ สามารถเลือกใช้ดอกไม้ซึ่งมีสีสันต่างกันนำมาจัดเป็นรูปทรงตามความต้องการในกระเช้าดอกไม้ได้อย่างสวยงามร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนสามารถปฏิบัติงานได้ตรงตามขั้นตอน เป็นขั้นตอนรู้จักและใช้อุปกรณ์ในการจัดดอกไม้ได้อย่างถูกต้อง และสามารถสร้างชิ้นงานของตนเองเพื่อจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับตนเอง และตนเองมีรายได้ระหว่างเรียน และสามารถนำเงินรายได้ไปฝากออมเป็นเงินเก็บของตนเองได้ ซึ่งผลการประเมินเกิดจากชิ้นงานหรือผลงานของนักเรียนทำถูกต้องตามรูปทรงได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนับเป็นความภาคภูมิใจของครูผู้สอน และเป็นความภาคภูมิใจของตัวนักเรียน กระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยกระบวนการ Active Learning และเทคนิค สาม อาร์ สร้างคุณค่าให้กับตัวนักเรียน นักเรียนรู้สึกผ่อนคลายในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สามารถปฏิบัติกิจกรรมร่วมกับเพื่อนที่เรียนด้วยกัน และมีครูคอยแนะนำทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินการดังกล่าวที่ได้เรียนคณะกรรมการให้ทราบนี้ เป็นผลงานที่ข้าพเจ้าได้นำเสนอเพื่อขอมีและเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ โดยจะได้นำเสนอในคลิปการสอนต่อไป ขอบคุณครับ